เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยวันนี้ครับพาลงใต้แล้วค่อยค่อยไปอีสานด้วยลงใต้เนี่ยจะมีของขึ้นชื่อเป็นน้ำพริกนะแต่เป็นน้ำพริกอะไรเดี๋ยวมาเฉลยกันแต่ถ้าไปนครราชสีมาไปผาต้านลมโอ้โหฟังชื่อคุณน้ำแข็งอะลมมันต้องเย็นแน่นอน
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
นอกจากลมเย็นๆแล้วยังมีตัวอื่นอีกด้วยฮะ
โอ้โฮ
โอ
แล้วตัวอื่น้ที่ดอมว่าเนี่ย คือกระรอกขาว
กระรอกขาวครับ
แหม พอพูดอยู่กับช่องเรา ฉันก็คิดไปถึงตัวเงินตัวทองหรือตัวอะไร
<laughs> ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองขึ้นผาไปจะไปดูตัวเงินตัวทองได้ไงล่ะคุณน้ำแข็งฮะฟ้าเปิดอากาศดีแบบนี้มาเที่ยวผาต้านลมครับ
เออ <chuckles> อา
คือถ้ายืนจุดนี้เลยนะตรงมุมกล้องตรงนี้คุณผู้ชมฮะจะมีลมแรงๆเนี่ยพัดมาปะทะตัวตลอดเวลาเลยฮะ
ค่ะ
แล้วถ้ามองออกไปเมื่อสักครู่จะเห็นวิวทิวทัศน์เขียวขจีเลยของต้นไม้ไกลสุดลูกหูลูกตาแบบนี้โอ้โหผาต้านลมมันอยู่ไหนอยู่ในวัดป่าภูผาสูงอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตด้วยครับ เนื้อที่กว้างขวางขนาดนี้ สองพันแปดร้อย ไร่ท่ามกลางธรรมชาติแห่งขุนเขา ชื่อตามแผนที่ทางทหารเนี่ยเรียกว่าเขาช้างหลวงครับแห่งเทือกเขาภูหลวงความสูงหรือเจ็ดร้อยหกสิบเมตรเหนือจากระดับน้ำทะเล มาเที่ยวแล้วก็เมื่อสักครู่เห็นตัวเล็กๆเมื่อกี้ใช่ไหมกระรอกขาวหางยาวครับหรือว่ากระรอกเผือกนั่นเอง
ค่ะ อ้อ เนี่ย
หาชมยากเลยฮะแบบนี้ฮะ
คือปกติเราจะเห็นแต่ตัวน้ำตาล ๆไง
ใช่ฮะ
แต่เนี่ยดูสิ คือมันเป็นสีขาวน่ารักจังเลยอะค่ะ
ถ้าในกรุงเทพก็เกาะตามสายไฟแต่จะตัวน้ำตาลน้ำตาลอย่างที่คุณน้ำแข็งบอกนะเออ
เออ ใช่ๆ แต่เนี่ยดูสิ สีขาว ๆ หมดเลยอะนะ
ครับ
อะ หลังจากดูที่ เอ่อ ไปเที่ยวที่ผาต้านลมแล้วกินกันหน่อยค่ะ
อ่า
พาไปกินน้ำพริกค่ะคุณผู้ชม เห็นไหม นี่คือเนื้อ ๆ เน้น ๆ ของปูนะ
ครับ
พูดแล้วกลืนน้ำลายอะ เดี๋ยวก่อนนะ มีทั้งปูไข่ มีทั้งปูม้า นี่จ้ะ จัดไปเลยอัดแน่น ๆ เต็มกระปุกจ้ะ นี่อยู่ที่ไหนอะ คือน้ำพริกที่เนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าเจ้าของเองอะคือคุณมนัสเนี่ยนะ เป็นเจ้าของสูตรน้ำพริก แล้วก็เขาเป็นประมงพื้นบ้านไง ออกเรือไปจับปูเองกับมือเลยแหละ
อ้อ
ซึ่งก็เป็นคนอยู่ที่สตูลนะคะ น้ำพริกปูม้าปูไข่เนี่ยนะ ถ้าจะให้อร่อยเนี่ยใส่เนื้อปูต้องเยอะๆ ต้องแน่นๆ แล้วเวลาเขาทำนะ ดอมคิดดูสิ เห็นไหม เนื้อปูเต็มกระทะแบบนี้
อืม
ที่เหลือเป็นเครื่องแกงค่ะ แล้วไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะเก็บได้ประมาณสักเดือนน่ะนะ
ครับ อ๋อ
ซึ่งเขาบอกว่ารสเครื่องแกง รสเนื้อปูนี่แบบเน้นๆน่ะ
โอ้ยถ้าผมได้ไปนะเก็บไม่ถึงเดือนนะคุณน้ำแข็งอะ <laughs> สองวันหมดอะ
<chuckles> เออ กี่คำหมดดีกว่า
เออ
เนี่ยค่ะ คือเขาบอกว่ากระทะหนึ่งจะใช้เนื้อปูนึ่ง เอามาแกะ เนื้อปูนึ่งแกะแล้วเนี่ยร้อยกิโลกรัมผัดกับน้ำพริกเป็นสูตรเด็ดผัดจนงวดเลยนะจนแห้งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมผัดนานกว่าสามชั่วโมงผัดจนเมื่อยมือแต่ก็ต้องผัดค่ะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งจะได้เป็นน้ำพริกปูม้าปูไข่ที่แบบอร่อยอร่อยอ่ะเวลากินนะคุณ
อ๋อ นี่ก็ใส่กระปุก ใส่กระปุกงี้
เนี่ย อัดใส่กระปุกแบบแน่นๆแล้วเวลากินแค่มีข้าวสวยร้อนๆมีแตงกวาเย็นๆหน่อยนะ
อา
แล้วเนี่ยกินกับน้ำพริกปูม้าน้ำพริกปูไข่กระปุกนึงอ่ะสองร้อยกรัมเขาก็ขายราคาแบบจับต้องได้ประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยห้าสิบแบบนี้ค่ะ
โอ้ ครับ
อร่อยอ่ะเอออยากกินคุณผู้ชมอยากกินสั่งเลยจ้าติดต่อได้เลยให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยศูนย์
เออ
หก สี่ หนึ่ง สอง หก หก แปด แปด เก้าดิฉันแคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวจบข่าวเที่ยงจะได้สั่ง
เดี๋ยวกลับไปหุงข้าวรอเลย
เออ
มากินกับน้ำพริกปูนี่นะ น้ำพริกไข่ปูนี่นะ
แล้วแล้วคือจะสั่งเองไหมหรือจะรอสั่ง
อาไม่สั่งครับ ไม่สั่ง
<chuckles>
<laughs> ให้คุณผู้ชมสั่งแล้วส่งมาให้ผมด้วยนะ
ค่ะ
ปิดท้ายด้วยคุณหมอคนสวยหน่อย
อืม
คุณหมอป๊อปครับ คุณหมอป๊อปเนี่ยเป็นคุณหมออนามัยที่
ค่ะ
ไม่อายทำกินนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่ที่ปิ้งหมูปิ้งอยู่นี่คือคุณหมอเหรอ
คุณหมอครับ
อ๋อ
ยืนขายข้าวเหนียวหมูปิ้งก่อนจะเข้างานบริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบึงหมู่เจ็ดอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ
โอ้โหหมอป๊อปชื่อจริงคือนางสาววันวิสาพินิจธรรมนาถเป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการครับแถวนั้นก็จะรู้จักกันในชื่อหมอป๊อปนี่แหละ ช่วงเช้าสวมบทเป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้งครับและขายไม่แพงด้วยนะไม้ละห้าบาทข้าวเหนียวก็ห่อละห้าบาทอิ่มเลยหมอป๊อปบอกว่าในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
อืม
คือรายได้ต้องมาหลายทางคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ค่ะ
เงินจากกระเป๋าเดียวมันไม่พอใช้แล้วเธอเองเนี่ยนะมีความสามารถด้านทำอาหารอยู่แล้วประเภทปิ้งย่างเนี่ยชำนาญเลยแหละโดยอาศัยช่วงเย็นครับหลังเลิกงานก็หมักหมูเสียบไม้เตรียมจะมาขายช่วงเช้านี่แหละ หมอป๊อปหมอป๊อปเปิดร้านกี่โมงเนี่ยเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าครับไปจนถึงแปดโมงหลังจากนั้นคุณหมอก็ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นนี่แหละฮะคุณหมอเป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะครับ โอ้แล้ว feedback ดีอ่ะ
เออ
คือเชื่อว่าหนึ่งคุณหมอน่ารักคุณหมอสวยเออดู
ค่ะ เออ
friendly สองคืออร่อยหมูปิ้งอร่อย
อืม ค่ะ
สามคือเผื่อมีอยากได้คำแนะนำทางการแพทย์เนี่ยก็ถามหมอป๊อปได้
อ๋อคือไปขอคำแนะนำไปด้วยปิ้งหมูปิ้งไปด้วยแบบนี้
ใช่แล้ว <laughs> เออนี่แหละฮะ
<chuckles> น่ารักนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะ
ครับ
งูงูจงอางเขมือบลูกแมว
โอ้ย
หลักฐานแบบคาหนังคาเขาอันนี้คาปากเลยจ้าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนักข่าวไปถึงเนี่ยนะคะคือทางศูนย์วิทยุมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถานปราณบุรีเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุใช่ไหมก็ไปที่บ้านหลังนี้เลยอยู่ที่ปราณบุรีของประจวบค่ะซึ่งที่บ้านเนี่ยนะก็ไปเจอกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านคือคุณกัญญารัตน์ค่ะเล่าให้ฟังแล้วก็พาเดินไปดูในโอ่งปกติเขาเลี้ยงแมวไว้ในโอ่งแบบนี้โอ่งไม่ได้ใส่น้ำนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าใส่น้ำไปเต็มโอ่งแล้วเอาแมวลงไปอยู่เป็นโอ่งว่างๆ
เออ ฮะ เออแปลกดีเนาะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเปิดฝาโอ่งมาเจอจงอางตัวเบอเร่อเลยกลืนแมวไปครึ่งตัวละอีกตัวนึงเนี่ยก็กำลังร้องขู่ขู่อยู่นะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาอุปกรณ์จับงูแล้วระหว่างนั้นน่ะมันเหมือนกับมันขย้อนน่ะมันคายลูกแมวที่กลืนไปครึ่งตัวออกมาค่ะจับมาได้งูจงอางตัวนี้ยาวเมตรครึ่งดูสิมันพันขาเจ้าหน้าที่แบบนี้นะคะก็อ่ะเนี่ยเอาให้ดู
อืม ครับ
ซึ่งทางเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังว่าลูกแมวน่ะสามเดือนเองเอามาเลี้ยงในโอ่งเพราะมันซนไง
อ๋อ
เออปกติมันจะวิ่งไปไหนทั่วใช่ไหมแต่ไว้ในโอ่งมันปีนขึ้นมาไม่ได้
ครับ
กลัวจะโดนหมากัดก็เอาอาหารมาให้เนี่ยแหละค่ะแล้วเอ๊ะเสียงแมวมันขู่อะไรนะชะโงกไปดูอุ๊ยมีงูจงอางอยู่แบบนี้โชคดีแจ้งกู้ภัยมาช่วยได้ทันนะคะ
ครับ